ดู
มามินกำลังจะแนะนำแฟชั่น
ดู ดู
ให้ดู
어, 이거 new, 아니 new 이거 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 진짜 느낌이 너무 좋아요.
นิ่ม
กามินบอกว่าไอ้รุ่นใหม่อะค่ะ
สวย
ตัวรุ่นใหม่แบบใส่ไปแล้วความรู้สึกคือแตกต่างกันแล้วรู้สึกดีมาก
อืม
เดี๋ยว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 พอไปชั้นในเกินผิด ดึงผิด เห็นหมดเลย เออ เฮ้ย you นี่นี่ for ชาลีเนี่ยนี่แบบพอผ่านไป one hour two hour ปุ๊บหน้าเริ่มเนี่ย เอาหล่อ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  มันจะเยอะไปหรือเปล่า
ฝากด้วย
네. อร่อย อืมหอมมาก อร่อยอร่อยหอม
ลิปสติกมีสักมีตะกร้านะเพื่อนๆ
No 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 no.
สี่แท่งตกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่แท่งสามร้อยเก้าสิบเก้าตกแท่งละไม่ถึงร้อยนะ
ลิปสีสวยทุกสีนะคะไม่ได้คิดนะตัวนี้มัน
ลิปสีสวยทุกสีนะคะ
ครับ
บำรุงปากด้วยนะ นะคะ
บำรุงหน้าด้วยปะวะฮะ
น่ารักจังเลย
คุณนึกว่าหน้าช้ำนึกว่าไปครอบไอ้แก้ว อะไรนะ
ชอบแก้วที่เป็นจ้ำๆอ่ะ
เออ เออ
หัวเราะหัวเราะแก้ไม่ได้ปุ๊บหัวเราะ
อืมน่ารักจังเลย
เออ
เฮ้ย